อ้าวมาดู
อืม
เรื่องของชายแดนนะครับอันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากการตัดไฟเมื่อวันที่
ค่ะ
5 กุมภาพันธ์ตอนนี้โอ้โหเราดูข่าวแล้วเราก็ชื่นใจนะ
ค่ะ
คุณน้องพิมพ์
ว่า
เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ยช่องนี้เอาแต่ด่าแล้วก็ชื่นใจโอ้ขยันกันขันแข็งถึงขั้นว่าจะไปจับอะไรนะมองชิดตูโอ้โห นะก็ยังงงอยู่ว่าจะไปจับเขาได้ไงโรยตัวแบบหนังฮอลลีวูดแบบ Mission Impossible หรือเปล่า
พี่เป๊ปเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะเราจะไปลุยกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มน้อยเหมือนกันตั้งแต่สมัยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์น่ะ
อ่า อ่า
ยังไปลุยเขาไม่ได้เลยยังไปจับตัวเขาไม่ได้เลยคดีหม่องชิตูเนี่ยสรุปคือมันเป็นคดีตั้งแต่ปี65พี่กอง
อ่า อืมอืม
ชาวอินเดียจะโดนหลอกไปทำงานปรากฏว่าเอาไปเป็นการคอลเซ็นเตอร์ก็ร้องมาก็ช่วยมาได้จะไปจับอะไรเขาได้หม่องชิตูรัฐบาลกลางยังจัดการไม่ได้เลยรัฐบาลกลางเมียนมาจัดการไม่ได้เลย
อ่า รัฐบาลพม่าก็จัดการไม่ได้เพราะว่าคือพวกนี้เขามีกองกำลังแล้วก็คุมพื้นที่อ้าวไม่เป็นไรแต่เราก็เห็นตอนนี้หลายหน่วยงานขยับกันเต็มที่เลย
ใช่ เป็นรัฐอิสระด้วยอ่ะอืม อืม คือมันก็ต้องปราบเป็นการปราบ
นะ วันนี้เองในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อติดตามความคืบหน้าในการซีลชายแดนการปราบยาเสพติดเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมไซเบอร์สารพัดสารเพนะครับการตัดไฟการตัดอินเทอร์เน็ตเพื่อกดดัน
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะ ก็ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเครื่องบินที่ร13นะ เดินทางจากสนามบินตำรวจไปสนามบินเฮลิคอปเตอร์ร13 1,300 รอลงพื้นที่ตรวจราชการที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับมีนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีกระทรวงดีไปด้วยนะครับนายสรวงศ์เทียนทองกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาแล้วก็นายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมช.ร่วมเดินทางไปด้วย นะ 10:30 น.เนี่ยนายภูมิธรรมจะเป็นประธานประชุมติดตามการปฏิบัติงานและมอบนโยบายแก่ผู้ปฏิบัติงานแล้วก็รับฟังความคืบหน้าในการดำเนินงานภาพรวมของพื้นที่ โดยนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าการจังหวัดสระแก้ว ก็จะรายงาน พูดถึงเรื่องของการซีลพื้นที่ชายแดนตามนโยบาย Seal Stop Safe ของกองทัพภาคที่ 1 โดยพลเอกอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 เรื่องการปราบปรามยาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์ชายแดนสระแก้วพลตำรวจตรีทิตวัฒน์สุริยะฉายรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 แนวทางการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์นะครับก็จะมี พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็ เรื่องการตัดสัญญาณโทรศัพท์ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะมีผู้แทนกสทช.คือแต่ละหน่วยก็จะมีตัวแทนในการสรุปรายงานให้รัฐมนตรีกลาโหมทราบว่าเอาละในเรื่องการซีลชายแดนเนี่ยทัพภาคหนึ่งทำอะไรไปถึงไหนอย่างไร
ค่ะ หน่วยงาน ค่ะ
เรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะ ภูธรภาค2ตำรวจทำอะไรบ้างเรื่องตัดสัญญาณเน็ต
ค่ะ
กสทช.ทำอะไรอย่างไรบ้างเขาก็จะมารายงานให้ทราบนะครับ
อ่า ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยช่วงบ่ายนะครับจะเดินทางไปตรวจการดำเนินงานภายใต้ยุทธการอารัน 68 ในพื้นที่ 4 จุดก็คือ 1 จุดตรวจบูรณาการร่วมทหารปกครองตำรวจนะ ตำบลท่าข้าม 2 ตรวจเสาส่งสัญญาณให้ผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือที่บ้านโคกสะแบงตำบลท่าข้าม 3 ติดตามสถานการณ์การตัดสายสัญญาณโทรศัพท์ที่ตลาดเบญจวรรณตำบลป่าไร่และ 4 ตรวจจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกรวมถึงการรับฟังรายงานสถานการณ์การเดินทางเข้าออกของบุคคลโดยผู้กำกับตม.สระแก้วและผู้บังคับการกองกำลังบูรพาแล้วเสร็จจากนั้นก็ เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ร12,003นะครับ นายภูมิธรรมให้สัมภาษณ์บอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ย เพื่อให้สอดรับกับสิ่งที่เราอยากแก้ไขเดิมอยากลงไปตรวจที่ฝั่งพญาตองซูแต่เมื่อมีการพูดถึงเรื่องตึก 25 ชั้น และอะไรหลายอย่าง จึงประสานไปลงที่พื้นที่สระแก้ว สิ่งที่มีการพูดกันเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะ
จ้า
ไม่ว่ากระแสจะมาจากทางไหนก็ต้องตรวจสอบวันนี้ ก็ได้ไปจัดการนะเรื่องเสาสัญญาณแล้วนะหมายถึงว่ากสทช.ก็จัดการไปแล้ว
อืมอืม
และต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากพบปัญหาด้านเทคนิคก็ได้รับรายงานจากเอกชนว่ามี3โอเปอเรเตอร์ซึ่งก็ได้พูดคุยกันแล้วบางส่วนทราบข้อมูลและปัญหากันแล้วในครั้งนี้จึงต้องไปตรวจสอบและจะได้มีข้อสั่งการต่อไป นะครับ
ที่คุณภูมิธรรมบอกว่าพูดถึงตึก 25 ชั้นและอะไรหลายอย่างจึงลงพื้นที่สระแก้วไม่ได้ปล่อยปละละเลยวันนี้ไปดูพื้นที่ถ้าเห็นอะไรคงจะต้องดำเนินการประเด็นคืออยู่ที่สระแก้วคืออยู่ฝั่งบ้านเราถูกไหมคะแต่พูดถึงตึก
ครับ
25 ชั้นตึก 25 ชั้นเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเราคืออยู่ที่ปอยเปต
อืม
อันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะขออนุญาตแกะภาพมาให้ดูเพราะว่าอันนี้ต้องให้เครดิตนักข่าวไทยรัฐเขาลงพื้นที่ไปฝังตัวอยู่ที่ปอยเปตค่ะ จะมีตึกที่เขาว่ากันว่าเป็นตึก เขาใช้คำว่าตึกออนไลน์ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าเป็นตึกออนไลน์แต่จริงๆมันคือตึกกิจการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะและไม่ใช่มีแค่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเดียวนะคะที่คุณภูมิธรรมพูดเนี่ยคือตึกนี้แหละค่ะตึก
อืม
25 ชั้นปอยเปตค่ะ นักข่าวลงไปฝังตัวเนี่ยแล้วเขาสามารถบอกได้เลยเพราะข้างหน้านะพี่ก้องปิดทึบค่ะและจะมีแค่รปภ.สมมุติว่าพี่ก้องนะไปเดินป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาเอาสัก
อืม
2-3 รอบเนี่ยรปภ.เข้าชาร์จเลยแล้วถามว่ามาทำไมมาทำอะไร
อืม อ่า
พี่บอกพี่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วจะมาอยู่ที่นี่นานทำไมเป็นนักท่องเที่ยวก็เดินไปที่อื่นสิไปเที่ยวที่อื่นสิอันนี้นักข่าวเนี่ยเขาจำลองเหตุการณ์สดๆมาให้ดูเลยไปถามชาวบ้านร้านตลาดพ่อค้าแม่ขายแถวนั้นพี่ไปนั่งกินข้าวนานนะเป็นชั่วโมงนะรปภ.เดินมาดูหน้าแล้วกินอะไรนานจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็สำรวจมาเนี่ยข้างล่างคือปิดทึบมีรปภ.แน่นหนาค่ะชั้นล่างเนี่ยว่ากันว่าเปิดเป็นคาสิโน
อืม อืม
แต่พี่ก้องจะสะพายเป้แล้วเข้าไปเล่นเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะพิมพ์จะเข้าไปเล่นอย่างนี้ก็ไม่ได้บอกพิมพ์ขนเงินมาเยอะนะไม่ได้ค่ะเพราะถ้าจะเข้าไปได้เนี่ยเขาต้องสแกนใบหน้า
อ่า ครับ
และต้องให้ลูกค้าเฉพาะหรือคนที่มีบัตรเข้าออกเท่านั้น นอกจากนี้ค่ะ ชั้นที่ ว่ากันว่าความเชื่อของคนจีนนะคะถ้าเลขที่ไม่เป็นมงคลอย่างเลข 14เลข23เนี่ยจะไม่มีเพราะคนจีนถือเคล็ดว่าเป็นเลขอวมงคลเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีชั้นนี้อย่างชั้น25เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นชั้น27แทน
อืม อืม อืม
อันนี้คือตึก25ชั้นตึก call center ส่วนตึกข้างๆกันค่ะก็คือตึก18ชั้นอาคาร18ชั้นที่มีคนตกลงมาแล้วเสียชีวิตนะพี่ก้องเช่นเดียวกันอยู่ติดกันตึกนี้ก็รปภ.แน่นหนามาก
อืม
ตึกนี้นะคะชั้น1ชั้น2เนี่ยจะเป็นพวกงานสายสีเทาค่ะเป็นพวกคาสิโนแล้วก็พนันออนไลน์แต่จะเข้าไปเล่นสัวๆก็ไม่ได้ก็ต้องแบบ
อ่า
เช็คประวัติกันสักนิดนึง นอกจากนี้ชั้น3ค่ะตามรายงานข่าวบอกว่าจะเป็นออฟฟิศที่ให้หัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนั่งทำงานอยู่ ส่วนชั้น4ชั้น5และชั้น14จะเป็นเว็บเกมค่ะก็คือเข้าไปเล่นเกมแต่ก็ไม่ใช่ว่าเข้าไปสัวๆได้นะคะส่วนชั้น15ชั้น15เนี่ยคนที่เคยเข้าไปทำงานเป็นแก๊งเคยโดนหลอกไปนะพี่แล้วช่วยออกมาได้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นชั้นที่แบบเข้มงวดเด็ดขาดไม่เคยมีใครเข้าไปได้เลยและมีรปภ.เฝ้าออกอยู่ตลอดเวลาคาดว่าถ้าไม่เป็นที่พักก็เป็นที่ทำการของเจ้าของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรงนี้ละค่ะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคนไทยที่โดนหลอกไปเนี่ยไม่อยู่ตึก18ชั้นก็จะอยู่อาคาร25ชั้น
อืม
ถ้าคุณภูมิธรรมอยากรู้เนี่ยคุณภูมิธรรมติดต่อไปที่สำนักข่าวได้ ไม่รู้จริงเหรอว่าเขาทำอะไรกัน นักข่าวเนี่ยไปไกลยิ่งกว่านี้แล้วว่าเขา จะไปตั้งอาณาจักรแห่งใหม่ไอ้ตรงนี้มันอยู่ใกล้กับสระแก้วบ้านเราเพราะอยู่ปอยเปตข้ามน้ำไปแป๊บเดียวก็ถึง
อืมอืม
แต่แหล่งใหม่ที่เขาจะไปตั้งเนี่ยห่างจากจุดเดิมประมาณ 9-10 กิโลเมตรค่ะก็คือไกลและลึกเข้าไปกว่าเดิม
อืม
เขามีชื่อเรียบร้อยแล้วค่ะชื่อนิคมอุตสาหกรรมซานโก้แล้วที่นั่นน่ะตึกใหญ่กว่านี้หนาแน่นกว่านี้
อืม
รั้วลวดหนงลวดหนามอะไรเต็มไปหมดเลยพี่
อืม
แล้วก็มีภาษาจีนชัดเจนเขาว่ากันว่าจะไปทำนิคมอุตสาหกรรมที่นั่นเลยค่ะและคราวนี้การช่วยเหลือมันจะยากกว่านี้ ขอบคุณมากนี่คือภาพสองตึกที่อยู่ติดกัน
อืมคุณว่ารัฐบาลกัมพูชารู้เรื่องไหม
บ้าบอนักข่าวเรายังรู้ขนาดนี้พี่
ฮะ เอ อ นะ
ไม่รู้เนี่ยคือโกหกและโกหกไม่เนียนด้วยแล้ววันพระเราไม่โกหกนะ
แล้ว ไอ้ตึกที่ว่าเนี่ยคือเมื่อวานคุณภูมิธรรมบอกเอ้ยเวลาจะพูดอะไรมันก็ต้องมีหลักฐานไม่จะมาพูดลอยๆแล้วเราจะไปทำตามไอ้คำพูดลอยๆไม่ได้ คนที่พูดลอยๆคนแรกคือใคร
ใครคะ
ทักษิณไงตึกจำได้ไหม
พูดว่า จะส่งคนไปจัดการตึก 18 ชั้น
ถ้าไม่จัดการนี่จะส่งกองกำลังไปเลยคือเรื่องแบบนี้เนี่ยนะถ้าเอาแหละถ้าคุยโม้โอ้อวดว่าคุณจริงเขาก็ไม่ได้โม้ก็จริงอ่ะมีสัมพันธ์อันดีกับผู้นำกัมพูชาเนี่ย
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
เรื่องนี้เนี่ย มันอยู่ในเขตพื้นที่กัมพูชา
ถูกค่ะ
นะคุณใช้ connection ใช้ความสัมพันธ์ให้มันเกิดประโยชน์กับประชาชนคนไทยได้ไหมเล่า
อืม
นะคือถ้ามันทำผิดกฎหมายแบบนี้หลักฐานชัดเจนแบบนี้เนี่ยนะ บุกเข้าไป ตรวจค้นอะไรมันก็ไม่ยากอ่ะใช่ไหมมีกองกำลังที่ถูกต้องตามกฎหมายกับอำนาจของรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยมันทำได้
เพราะว่าที่เนี่ยจะแตกต่างจากที่ชเวโกโกหรือที่เมียวดีเพราะชเวโกโกหรือเมียวดีเนี่ยเขามีกองกำลังพิเศษส่วนตัวเป็นชนกลุ่มน้อย
อืม เออ
รัฐบาลส่วนกลางเนี่ยเข้าไปยุ่งไม่ได้เลย
กัมพูชาเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องชนกลุ่มน้อยเออ
ถูกไหมอ่ะคุณมีอำนาจเต็มนี่
นะ
แทนที่จะไปหมกมุ่นเรื่อง MOU 44อ่ะคุณมาหมกมุ่นเรื่องแก้ไขแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดีกว่าไหมคุยได้ไหมล่ะจะฮุนมาเน็ตจะฮุนเซนน่ะคุยได้ไหมมีน้ำยานี่ว่าเดี๋ยวทำไม่ได้เดี๋ยวจะจัดการให้ดู
อ่า ไม่ต้องเอากองกำลังไปหรอกคุณยกหูบอกอ๋อนี่คุณเซน
เออ ค่ะ ค่ะ
ขอเถอะเพื่อนจัดการให้หน่อยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
โอ้ประชาชนเขาด่าผมใหญ่แล้วเนี่ยนะผมไปคุยไว้เยอะเลย
อืม อืม
อะไรแบบนี้นะทำสิใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวให้เป็นประโยชน์